สวัสดีครับวันนี้วันที่ 4 เดือน 5 2564 ครับวันนี้มาติดไฟวัดโวลต์ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ติดเป็นชิค150นะครับ ติดไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเสียบ ชาร์จโทรศัพท์ได้2เครื่องนะครับ ก็คือตัวบนนี้กับตัวล่างนี้นะครับ มันจะมี2แอมป์นะครับกับ2แอมป์นะครับ ก็คือชาร์จเร็วนะครับ5โวลต์ ตอนนี้ไฟอยู่ที่12โวลต์นะครับ อันนี้สมมุติว่าเราสตาร์ทนะครับ พอเราสตาร์ทนี้มันจะขึ้นเป็น 14 โวลต์นะครับ อันนี้ไฟไม่นิ่ง 14.3 นะครับ มันจะบอกว่าระบบชาร์จของรถเรามันชาร์จปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดนะครับ ถ้าเราปิดก็คือมันจะขึ้นมา 12 จุด 13.1 หรือ 12 นะครับ ตัวนี้ก็คือว่าวัดโวลต์มันจะปกตินะครับ ก็คือแบตเตอรี่เราแรงนะครับ ตัวนี้มันสามารถบอกแบตเตอรี่ได้นะครับว่าแบตเตอรี่เสื่อมไม่เสื่อม แล้วก็ระบบชาร์จรถชาร์จไม่ชาร์จนะครับ จะบอกที่หน้าตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นไฟวัดโวลต์นะครับ โอเค ขอบคุณครับ